ปริศนาธรรม ในการสร้างอุโบสถวัดป่าไผ่ พวกเรา น่าจะทุกคนเคยไปมาเรียบมาแล้ว อุโบสถวัดป่าไผ่ จะพูดถึงปริศนาธรรมที่ผู้สร้างซ่อนไว้ พวกเราอาจบางคนอาจจะคิดได้หรือบางคนคิดไม่ได้ แล้วก็ ทานนั้นยิ่งใหญ่ ก็คือพวกเราเนี่ยก่อนที่จะสร้างอุโบสถหลังเนี้ย เท้าความมาปี สองพันห้าร้อยห้า ก็เออ วัดป่าไผ่นี่เขาก็สร้างมานานแล้วแต่เขายังไม่มีอุโบสถ เขาก็จะให้เราไปช่วยสร้างแล้วก็เออเราไปช่วยสร้างก็คือ จัดการให้หมดจนเสร็จเรียบร้อยถึงฝังลูกนิมิตแต่ว่าพวกเราเนี่ย จะถือเงินเองพวกเราจัดกฐินผ้าป่าเองอะไรเองพอไปถึง แต่ไม่คิดว่าเราก็คิดไม่คิดว่ามันจะเสร็จไว คณะลูกหลานสมเด็จพ่อปฐมมีไม่ถึงสองร้อยคนในกลุ่มกลุ่มบุญของอาจารย์บุญเลิศ สมัยก่อนท่านเป็นครูบาอาจารย์ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเงี้ยพวกเราทำทานกัน กฐินปีแรกไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ได้ล้านกว่าบาทนะเราก็เริ่มไปสร้างเห็นไหม ไม่รู้ถึงเวลาให้ถึงเวลาทำทานเนี่ยโอ้โห ทุกสารทิศมาร่วมเพื่อจะสร้างอุโบสถหลังนี้ พอผ่านไปอุโบสถหลังนี้เห็นไหมทานทานเนี่ยโอ้โหมันเป็น มันเป็นกำลังมหาศาลในการสร้างอุโบสถหลังนี้จริงๆเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆใช้เวลาในในการสร้างในสามปีปีห้าห้า ปีห้าแปดนี่ก็คือฝังลูกนิมิต ปีห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฝังลูกนิมิต อานิสงส์ของทานที่ทุกคนร่วมกันสร้าง มันเป็นมันเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่เราโอ้โหไม่คิดว่าคนจำนวนแค่หยิบมือเดียวก็คือไม่ถึงสองร้อยคน สามารถสร้างอุโบสถได้ทั้งหลังเนี่ยโอ้โหมันเป็น เป็นมหาทานเลยเป็นทานที่แบบยิ่งใหญ่มากในการที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน แม้พอทำเสร็จตรงเนี้ย คนที่ทำ ทำบุญทำกุศลครั้งนี้ ก็จะได้บุญตลอดหมายความว่า เพราะว่าอุโบสถหลังนี้เขาจะทำทุกวันพระใหญ่เขาจะทำปฏิโมกข์สวดปฏิโมกข์กัน แล้วก็ บวชพระเห็นไหมถ้าเขาบวชพระอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าพระที่มาบวชเห็นไหมเขาได้มรรคได้ผล หรือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราผู้ทำทานในการสร้างอุโบสถหลังนี้ เราก็จะได้บุญตลอดถึงแม้ว่าเราจะตายไป ไปอยู่สวรรค์ชั้นต่างๆหรืออยู่พรหมโลกนะ เพราะไม่ว่าบุญอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะได้รับตลอดเหมือนกัน ตลอดถึงชาตินี้ถึงชาติหน้าก็ได้ ได้ได้บุญตลอดนะ พอเราบทอุโบสถหลังนี้เสร็จเรียบร้อยข้างในเนี่ย จะมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมแล้วมีอัครสาวกซ้ายขวา แล้วมีหลวงปู่ทวดแล้วมีสมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อน สมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อนนี่คือเป็น เรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ของใน ในกลุ่มของพวกเราก็คือ สมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ยเป็นรู้สึกจะเป็น พระสังฆราชองค์ที่สี่หรือเท่าไหร่นะจำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ว่าสายพุทโธที่เราปฏิบัติกันมาเนี่ย สมัยก่อนหลวงปู่มั่นก็ต้องมาเรียนกับท่านสมเด็จสังฆราชสุขเหมือนกัน เราก็มี อาจารย์อาจารย์ใหญ่แล้วก็อาจารย์ใหญ่ก็ได้นะ ตรงเนี้ยเราก็จะเอาเอาท่านไป ไว้ที่ในอุโบสถวัด วัดป่าไผ่ด้วยนะ หลังอุโบสถวัดป่าไผ่จะเขียนว่า ศีลสมาธิปัญญาไอ้นี่คือ ปริศนาธรรมที่ซ่อนไว้ จากการที่เราให้ทานเรียบร้อยแล้วเห็นไหมทำทำการให้ทานเนี่ยทำให้เรามีอุโบสถหลังนี้ขึ้นมาเห็นไหม พอเสร็จเรียบร้อยพอทานเสร็จเรียบร้อยเราก็ศีลเห็นไหมเราพอเราเข้ามา ย่างเข้ามาแล้วเราก็เริ่มรักษาศีลเพราะทานเราเต็มแล้ว เราก็เริ่มมารักษาศีลเห็นไหมเราก็เห็นว่าเออศีลทานนี่มันดีนะเห็นไหม แต่ที่ได้บุญมากกว่าศีลอันได้บุญมากกว่าทานก็คือศีลรักษาศีลไม่ต้องเสียเงิน แต่มันมันจะได้บุญเยอะกว่าทานเห็นไหมแต่เราก็ต้องทำควบคู่กันไป เห็นไหม ให้ทานเนี่ยในชาติต่อไปเราจะเกิดมาเป็นคนคนมีเงินมีทองร่ำรวยทำอะไรก็สะดวกทุกอย่างถึงแม้ว่าการทำทานครั้งนั้นของเราจะอาจเป็นเงินน้อยเงินไม่ได้เยอะบางคนอาจจะทำเป็นหมื่นเป็นแสน แต่เขาเราอาจจะแค่หลักร้อยหรือหลักพัน เราก็ได้บุญเหมือนกันเพราะว่าเราถือว่า ถ้าคนมีเงินน้อยเราต้องทำบุญตามกำลังเงินของเราเห็นไหม อย่างสมมุติว่าเรามีเงินร้อยหนึ่งเห็นไหมแต่ถ้าเราทำกำลังเงินของเราเราอาจจะทำยี่สิบบาทเห็นไหมเราก็จะไม่เดือดร้อนเห็นไหม แต่ถ้าเราทำกำลังศรัทธาเรามีร้อยศรัทธาร้อยยี่สิบเห็นไหม เราต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาหรือไม่ก็โอ้โห มีร้อยศรัทธาร้อยเห็นไหมเราก็ไม่มีปัญญาละ ทำแล้วตัวเองลำบาก เราก็จะไม่ได้บุญเรามาคิดโอ้ไม่น่าทำเลยไม่น่าทำเยอะเลยนะฮะ เราทำบุญเนี่ยทำทานให้ทำบุญทำกุศลแล้วแต่ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนถ้าตัวเองเดือดร้อนเนี่ยเราจะไม่ได้บุญ ใครจะทำเยอะแค่ไหนก็เรื่องเขาไม่ใช่เรื่องของเราเราเรามีกำลังเงินเราแค่ไหนเราทำแค่นั้น เพราะว่ามดตัวใหญ่ก็ก็แบกของหนักมดตัวเล็กก็แบกของเล็กเห็นไหมเราเห็นไหมอุโบสถหลังเนี้ยเห็นไหมบางคนก็แค่หลักร้อยบางคนหลักแสน อุโบสถเราก็สำเร็จเรียบร้อยนะด้วยกำลังศรัทธาของพวกเราเห็นไหม ในชาติต่อไปการเราที่เราให้ทาน ในชาตินี้ชาติต่อไปเราก็จะเกิดมาเป็นคนร่ำคนรวย แต่ถ้าบางคนนี่ยังไม่เชื่อการทำทานมันจะได้เหรอ แล้วเราก็ต้องมาดูว่าทำไมคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมารวยทำอะไรสะดวกทุกอย่าง แต่บางคนโอ้โห ลำบากเหลือเกินจะค้าจะขายอะไรก็มีอุปสรรคไปหมดเห็นไหมเพราะว่าชาติที่แล้วทำบุญมาน้อย เห็นไหมถ้าเราถ้าเราถ้าเราเชื่อเรื่องการทำบุญเราก็จะเชื่อตรงนี้ด้วยเห็นไหม และการรักษาศีลนี่เหมือนกันเห็นไหมจะทำ บางคนรักษาศีลเออไม่เห็นได้อะไรรักษาศีลเหมือนเสียเปรียบเขาแต่จริงๆอ่ะถ้าเราไม่เชื่อเรื่องศีลเราก็จะดูว่าทำไมคนเราอ่ะเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาพิกลพิการอายุสั้นเห็นไหม เห็นไหมแต่บางคนนะโอ้โหร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยแต่บางคนออดๆแอดแอดเห็นไหม เพราะเขาผิดศีลมาก่อนในชาติที่แล้วชาตินี้เขาก็ต้องมารับกรรมข้อที่เขาผิด เห็นไหม ถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็จะรู้ว่าศีลเนี่ยมีคุณยังไงมีโทษยังไง พอเรามารักษาศีลได้เราก็จะมีสมาธิละ ศีลดีจะทำให้มีสมาธิดี พระพุทธเจ้าเคยถามสาวกว่าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเราจะเห็นอะไรก่อน ท่านก็ตอบเองว่าเราจะเห็นแสงเงินแสงทองก่อน ถึงพระอาทิตย์ขึ้นก็ก่อนที่เราจะเหมือนกับก่อนที่เราจะนั่งสมาธิเนี่ย เราต้องมีศีลดีก่อนศีลดีจะทำให้เรามีสมาธิดีใช่ไหม สมาพอเรามีสมาธิดีเราก็จะมีปัญญาดี มาพอเรามีสมาธิเราก็จะเกิดปัญญา ศีลดีเราก็ทำให้เราช่วยให้เรามีสมาธิดีสมาธิดีจะทำให้เรามีปัญญาดีเห็นไหม มีปัญญาดีก็จะทำให้เรามารักษาศีลได้ดี เพราะเรารู้แล้วเรามีปัญญาแล้วนี่เราก็โอ้ศีลเนี่ยเราก็จะมีมีปัญญาเข้าไปรู้ว่าเออการผิดศีลเนี่ยมันมีโทษยังไง การมีศีลเนี่ยมันมีคุณยังไงเห็นไหมเราก็จะก็จะทำให้เรารักษาศีลได้แบบ บริสุทธิ์ผุดผ่อง บริสุทธิ์ทำให้เรารู้แล้วว่าเนี่ยคือทานศีลภาวนาเนี่ยมันจะไปกับเราเห็นไหมพอเรามีปัญญาแล้ว อุโบสถ วัดป่าไผ่เนี่ยคนเข้าไปก็รู้สึกมันสีขาวด้วยไปก็เลยเออ จิตมันก็เย็นแช่มชื่นไปตรงนั้น พอเราไปนั่งสมาธิเราจะรู้เลยว่าการนั่งสมาธินั่นน่ะ มันจะเกิดปิติได้ง่ายเพราะสถานที่หนึ่งสถานที่เนี่ยสำคัญที่สุดแล้ว มองมองพระพุทธรูปพระพุทธรูปก็โอ้ท่านก็เย็นเห็นไหมสีขาวเย็นตาเห็นไหมจิตเราก็จะน้อมนำไปถึง ถึง พระพุทธองค์ท่านมีเมตตากับเรามากเลยนะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยการที่เราได้สร้างอุโบสถ เห็นไหมทำให้บางคนเนี่ยเคยครั้งหนึ่งในชีวิตเคยสร้างตรงนี้เห็นไหม ก่อนก่อนจะหลับจะนอนอย่างเงี้ยเราก็เออคิดถึงไว้ว่าบางคนเนี่ยเราคิดว่า เออเรายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเห็นไหมเราก็คิดถึงว่าก่อนนอนเราคิดถึงว่าบุญกุศลที่เราได้ทำมาไว้เนี่ย มีอะไรบ้างเห็นไหมเราก็เออเคยได้ไปสร้างอุโบสถมานะโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายๆนะ การที่เราสร้างอุโบสถเสร็จหลังหนึ่งใช้เวลาแค่สามปี ในการปฏิบัติในการที่ว่าเออสร้าง เห็นไหมศรัทธาของเราอ่ะโอ้โหมันมหาศาลเห็นไหมกำลังกำลังศรัทธาของคนเนี่ย มันถือว่ามันยิ่งใหญ่มากในการให้ทานเห็นไหมพอเรามีทานแล้วก็มีศีล มีสมาธิเราจะเกิดปัญญาเห็นไหมตรงนี้เราก็จะง่ายในการปฏิบัติ เพราะพวกเราทุกคนเนี่ยก็มีครบละ ทานศีลภาวนา เราจะเกิดปัญญา รู้เข้าไปรู้ถึงธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัส ให้เราฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็คือ เรารู้แล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องอะไรก็เรื่องอริยสัจสี่นั่นเองนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคมีองค์แปด ทุกวันนี้เราก็ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนละ เรามาถูกทางกันแล้ว ให้เราปฏิบัติต่อไป ทานศีลภาวนา เราจะเกิดปัญญา มันเป็น ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันจะ เกื้อหนุนกันไปเกื้อหนุนกันมา ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแล้วเราจะ ได้มรรคได้ผล จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติต่อไปเราต้องได้อย่างน้อยๆให้เราปิดประตูอบายภูมิ เกิดเต็มที่อีกเจ็ดชาตินับที่เป็นชาติมนุษย์ แล้วก็อาจจะว่าเราอาจเจ็ดชาติแต่ถ้าเราไปอยู่ถ้าสมมุติว่านับเจ็ดชาตินับที่เป็นมนุษย์แต่ถ้าชาติไหนที่เราไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมตั้งแต่ เทวดาตั้งแต่ ชั้นดาวดึงส์ขึ้นไปถึงพรหมโลก ถ้ามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาไป โปรดพุทธมารดาที่ดาวดึงส์ถ้าเราได้ฟังธรรม ตอนนั้นเราต้องอีกหกชาติเราไม่ต้องกลับมาเกิดละ เพราะว่าเราฟังธรรมเราสามารถบรรลุธรรมได้เลยพระพุทธเจ้าไปโปรดพระพุทธมารดาแต่ละแต่ละครั้ง เทวดาพรหมทั้งหลายเข้านิพพานนับไม่ถ้วน เราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆ